ตัวที่เราอยากได้ ตัวนี้นะ
หาสี่เพชรสุ่มตู้กอไก่บอใบไม้ห้าห้าห้า
หาสี่เพชรสุตุกบ นี่นะครับ ตัวที่เราอยากได้นะ เราจะกด มันมันยากลำบากขนาดนั้นเลย สี่ มันไม่โฟกัสแล้วอะ เจ็ด อึ๊บ ดูนะครับ ขอบอลมืด อุ้ย
โอเคครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อย่างที่เห็นเป็นต้นคลิปนะครับ คือเราสุ่ม ห้า ตั๋วสุดท้ายนะสำหรับ ไอ ดี ของน้องนะครับ ก็คือสุ่มไปแล้ว ห้า ตั๋วสุดท้ายได้เฉยเลย ตอนที่มันแจกตั๋ว สิบ ใบมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ใช่ แล้วคืออันนี้ ไอ ดี หลักของเรานะครับ ไอ ดี ของผมนะ ได้บอสมืดมาทั้งหมด สาม ตัวเลยนะครับ ในงบประมาณ สองร้อย ตั๋ว ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คลิปนี้จะมาอัพ บอสมืดกันนะครับ เป็นคลิปย้อนหลังการอัพบอสมืดเนาะ ตามที่สัญญาเอาไว้ว่าเดี๋ยวจะมาอัพให้ดูนะครับ ก็คือตอนแรกอ่ะเรามีประมาณ เออเรามีสองตัวใช่ไหม แล้วเราก็อัพ ไปไว้หนึ่งตัวแล้ว ก็คือยัดกบไปเก้าตัวนะครับ เพื่ออาจจะทำ พี ร้อยในอนาคตเนาะ แล้วเราก็จะอัพไปเลยนะครับ เป็นร่าง hyper นะ โอเค เราหมุนนิดนึงนะครับ ปึ้ง โอเค เป็นบอสมืด hyper แล้วนะครับผม เดี๋ยวเลื่อนหาก่อนแป๊บนึง อืม เลยแล้ว โอเคครับ นี่ ได้แล้ว แล้วเราก็อัพ คือคลิปเนี่ย กบมันไม่พอใช่ไหม ผมก็เลยแบบ ตัดตัดตาม ตามที่แบบได้กบมาครับ ก็คือ ได้หนึ่งตัวก็อัดคลิปหนึ่งตัว แล้วก็ยัดมาเรื่อยๆ ใช่ ก็ มาเรื่อยๆ ตอนแรกเป็นร้อยเจ็ดสิบ แล้วนะครับ มีกบเท่านี้ ก็คือกบ กบชมพูเนี่ย ผมเก็บประมาณสองอาทิตย์ มีการไปสุ่ม เอ่อ สุ่มกบด้วยแบบเนี้ย คือผมสุ่มกบไปทั้งหมดประมาณหกร้อยรูบี้ ได้ กบเก้าดาวมาประมาณ สองตัว แล้วก็กิจกรรมแจกหนึ่งตัวใช่ไหมครับ ก็เป็นสามตัว แล้วก็ เติมแพ็คไอ้กบเก้าดาวอ่ะ อีกหนึ่งตัวก็เป็นสี่ตัว เท่ากับเราจะได้แบบ บอสมืดแม็กพอดีเลยครับ เป็นแบบอะไรที่ดวงดีมาก นี่ เป็นร้อยสองร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยว รอบนี้ก็เป็นสองร้อยห้านะครับผม โอเค แล้วก็เดี๋ยวยัด ให้มัน สองร้อยห้า ไปก่อน โอเค เดี๋ยวหากบ เป็นกบ ลีโอนาร์ดดีกว่านะครับ ในการยัดเพื่อแบบอันนี้ โอเค แล้วก็ได้เพิ่มมาอีกสามตัวนะครับ ก็ยัดไปเลย คือความตั้งใจเราอ่ะจะทำให้ บอสมืดแม็กให้เร็วที่สุดเพื่อแบบว่าให้มันเป็นการ ยืนได้นะครับ เพราะว่าลีกผม ใช้ตัวบินดุขึ้นใช่ไหม แต่แบบ ภาคพื้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยจะเอาบอสมืดนี่แหละมายืนแบบค้ำให้อย่างน้อยก็แบบ อาจจะมีคนไม่กล้าตีมั้ง แต่เกียร์เราไม่สุดอ่ะ เดี๋ยว รอตีโดนแน่นอนกับอัพมืดมานะครับผม โอเค สองร้อยยี่สิบแล้วนะครับ เดี๋ยวนี่คือคลิปที่สุ่มกบนะครับผม มีอยู่สามร้อยใช่ไหม เดี๋ยวสุ่มไปเลยรอบแรก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ้ง โอ้ โอเค โอเค เอื้อ โอเค รอบแรกจะได้เป็น hyper หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ กบฟ้าหนึ่งตัว แล้วก็กบอัพหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งเราเอา กบชมพูมายัดเลยนะครับ แล้วก็ ทำให้มัน max เนาะ ตอนนี้เท่ากับเราได้ สองร้อยสามสิบห้า แล้วนะครับผม โอเค แล้วก็อีกหนึ่งตัว เราด้วย ด้วยที่รูบี้เราหมดแล้วอ่ะ เราก็เลยแบบ เออ จะไปหาจากไหนดี ก็เลยแบบ อ๋อ มันรีเดือนใหม่แล้วนี่ ก็เลยแบบ ไปเอาใน ห้องทดลองหลอมก็ได้นะครับ นี่หนึ่งตัว อยาก ที่จริงอ่ะอยากได้เป็นแบบโบนัสด้วย แต่ว่าโอกาสคงยากแหละ ไม่เป็นไร โอเค ครบพอดีนะครับ เป็น สองร้อยสี่สิบ แม็กไฮเปอร์พอดีนะครับ นี่ บอสมืดได้มาสามตัวแล้ว สุ่มไปแค่ สองร้อย ตัวคือ ไอ ตู้เนี่ยออกง่ายจริงๆนะทุกคน ควรสุ่มนะครับ ใครที่ยังไม่มีอ่ะ แต่คน คนไม่ออกก็ไม่ออกอะเนาะ แต่ว่า ของผมมันออกมาตั้งสี่ตัว ไอ ดี ผมสามตัวกับ ไอ ดี น้องหนึ่งตัว ตาม ตามต้นคลิปไปเลย สุ่มโดยตั๋วทั้งหมดนะครับผม โอเค แล้วก็เดี๋ยวยัดไปเลย สองร้อยสี่สิบ โอเค เป็นแม็กเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะสลับเป็นร่างเก้าดาวนะครับ นี่ ส่วนความสามารถที่เราอยากได้ก็คือเป็นร่างโคลนนะครับ ร่างโคลนนี่ อยากแบบได้เลยที่ไม่ต้องแบบมาเปลี่ยนรี skill ทีหลัง ไม่ร่างโคลนก็ อ่า อันสุดท้ายอะครับ ฟื้นพลังเนาะ ส่วนอันนี้เป็นคลิปสุ่มกบอีกนะครับผม นี่ เพื่อ เพื่อที่จะให้เป็นบอส เก้าดาว max นะครับ เราก็เลยต้องมาสุ่มหากบนะครับ โอเค จะสุ่มกบเลย ขอกบเก้าดาว ปึ้ง โอ้โห ไม่เป็นไรนะครับ อีกสองตัว อุ้ย ได้ไหวพริบพอดีด้วย ไม่ต้องใช้เพชรรีนะครับ โอเค ได้ hyper ด้วยนะครับ โอเค เหลือ สามร้อยยี่สิบ ruby แล้ว เดี๋ยวสุ่มอีกสักรอบแล้วกันนะครับ คือเราอ่ะคุ้มมากเลยนะ คือสุ่ม สุ่มกบได้ เก้าดาว สองอัน สองตัว นี่ สองตัว โอเค เท่ากับบอสเมื่อตอนนี้เราแม็กแล้วนะครับ สุ่มสองรอบก็ได้กบ กบสองรอบเลย เดี๋ยวเราจะทำการอัพ บอสมืดให้เป็นเก้าดาวนะครับ ด้วยความสามารถที่เราอยากได้ก็อย่างที่บอกอะเนาะ เป็นร่างโคลน จะได้แบบไม่ต้องเปลือง เปลืองตั๋วรี ซึ่งตั๋วรีมันหายากมากๆเลยครับนี่ โอเค เราจะทำการกดอัพเลยนะครับ สิบห้าล้าน ขอร่างโคลน ขอร่างโคลน นี่ ต้องทำการ <laughs> เพ่งกระแสจิตก่อนว่าขอร่างโคลนนะ วงการเกม ขอร่างโคลนนะเพื่อน โอเค ติดตั้งอุปกรณ์เดิม ขอร่างโคลน ปึ๊บ ปุ่ง หุ้ย ได้ร่างโคลนพอดีเลย <laughs> เป็นไงทุกคนบอกแล้วเราต้องแบบเชื่อมจิตนะครับ <laughs> เชื่อมจิตให้บอกว่าอยากได้อะไร โอเค ได้ร่างโคลนพอดี แล้วก็เดี๋ยวไปปั้นเป็นแม็กเลยนะครับ นี่เราล็อกกบไปแล้ว กบที่เราไปสุ่มได้มาสองตัว แล้วก็กิจกรรมแจกหนึ่งตัว แล้วก็เติม เติมแพ็คกบเก้าดาวอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นสี่ตัวพอดีนะ โอเค แล้วกดอัพไปเลย โอเค ปึ๊บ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  แล้วก็เดี๋ยวเลื่อนหาวัตถุดิบในการอัพขึ้นเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เลยนะครับ โอเค จำได้ว่ามีโคโลโบที่แบบเราทำ พี ร้อยไปแล้ว แต่ว่ายังเหลืออีกเยอะเลย เดี๋ยวขอแบบเลื่อนหาก่อนนะครับ สักครู่นะ โอเค โคโลโบกินทามะอะครับ ที่เพิ่งผ่านไป โอเค นี่ไง โอเค เดี๋ยวทำการอัพก่อนเลยนะครับ คือตัวนี้เราทำ พี ร้อยไปเรียบร้อยแล้ว เราก็เลยใช้แค่ตัวเดียวก็พอนะครับ เก็บสะสมไว้ นอกนั้นมัน มันได้มาเกินเยอะมาก โอเค ทำการอัพไปก่อนนะครับ ตอนนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แล้ว โอเค เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปึ๊บ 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 โอเค หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า แล้วนะครับ ฟึ้ง ปึ๊บ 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 หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ คืออย่างที่บอกอะครับ อย่าลืมไปสุ่มกันนะทุกคน มันออกง่ายมาก หรืออีกประมาณไม่กี่ชั่วโมงก็จะออกแล้วนะครับ คือตอนอัดคลิปนี่ประมาณ สามโมงนะครับผม มันออกประมาณสี่ทุ่มใช่ไหม หก เจ็ด ประมาณเจ็ดชั่วโมงครับ อย่าลืมไปสุ่มกันนะทุกคน มันออกง่ายอยู่นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวรอโคตรแสงโคตรมืดก็ได้นะ แต่ว่าโอกาสอันนั้นอาจจะออกยากนิดนึง โอเค หมดแล้ว ได้ร้อยห้าสิบเจ็ด ร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็ เดี๋ยวดูก่อน เอาอะไรยัดดี เอากบ ลีโอนาร์ดยัดแล้วกันนะครับ คือมีเยอะมากกบลีโอนาร์ด โอเค แต่ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ ร้อยห้าสิบแปด ร้อยหกสิบแล้ว ขาดอีกยี่สิบเวลเอง แต่ว่าดูทรงแล้วลีโอนาร์ดเราไม่น่าพอนะ เดี๋ยวดูกัน ร้อยหกสิบสอง วันนี้วันอาทิตย์ด้วย อัพคูณสองได้อยู่ ร้อยหกสิบสามละ ร้อยหกสิบห้า โอเค แล้วเพื่อน โอเค ร้อยหกสิบเจ็ด ปึ๊บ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  คือเราปั้นบอสมืดภายในประมาณ เจ็ดวันเองนะทุกคน ตั้งแต่ที่ได้มา โอเค กบเหลือตัวสุดท้ายแล้ว แล้วก็มีกบ เก้าดาวเลโอนาด้วยนะครับ กินไปให้หมดเลย จะพอไหมเนี่ย หวังว่ามันจะพอนะ โอเค ไม่พอ ตอนนี้ได้ร้อยเจ็ดสิบสาม ถ้าไม่พออย่างนี้เดี๋ยว โอ้ ยังเหลืออีกตัวหนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบสี่ งั้นเดี๋ยวเลื่อนหาตัวที่มัน แบบ ไม่ได้ใช้งานละกัน ต้องมีการเสียสละกันเกิดขึ้นนะครับผม เพื่อทีมที่แบบ ยืนได้ เพื่อเอาไปใช้ในอนาคตด้วย อืม ดูก่อนนะครับ เอาตัวอะไรใส่ดี เอา โอเค ไซมอนไปก่อนเลย โอเค จุติไปก่อน สมชาย ร้อยเจ็ดสิบสี่ โอ้โห ขึ้นมาไม่กี่เปอร์เซ็นต์เอง โอเค สมชาย สองตัว สามตัว ไม้ไปก่อน แกะ โอเค ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้ว โอ้ อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ จะกินไปกี่ตัวเนี่ย บาวไป เต่าไป ดูก่อน โอเค จุติ โอ้โห ขึ้นมาน้อยมากเลยครับ ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เอง เดี๋ยวหาตัวก่อนนะครับ โอเค พวกสองดาว พวกเจ็ดดาว พวกสองดาว พวกเจ็ดดาวครับ โอเค แกะไป บราวไป ปึ๊บ เจ็ดสิบหกแล้ว โอ้โห เสียวัตถุดิบไปเยอะมากเลยครับ ในการอัพหนึ่งตัว เชอรี่ไป ไป เดี๋ยวค่อยหาใหม่ก็ได้ครับ เดี๋ยว ปั้นบอร์ดก่อน โอเค ไปเพื่อน ต้องมีการเสียสละกันเกิดขึ้นนะครับ โอเค โคนี่ บาว เจมไป อันนี้ โอเค ไปมูน เลียไป อลิส เชอรี่ ไซมอน เชอรี่ เชอรี่ ไปเพื่อน ไว้เจอกันใหม่ โคนี่ ฮัน บาว อืม เอาไงดี ปึ๊บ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  ตัวอะไรดี ที่จริงแบบยังโอเค ไทเกอร์ ไม่เอาดีกว่า เจมไปเจม อืม ไม่มีแล้วอะ มีแต่ตัวที่แบบ ไม่น่าเสียสละเลยนะครับ พวก พวกไฮเปอร์กับพวก โอเค เดี๋ยว อัพไปก่อน ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วทุกคน เดี๋ยวไปดูก่อน เพราะว่ามีตัวนี้ที่เราทำ ทำแม็กไปแล้ว แต่ว่า มีอีกตัวหนึ่งนี่ โอเค เดี๋ยวปลดล็อกเลย เอาไปย่อยนะครับ ก็มีตัวไหนบ้างเนี่ย ต้องมีการเสียสละกันเกิดขึ้นนะครับผม อืม โอเค คือที่เลือกอ่ะ คือผมเคย เคยได้โคนี่ ไอโคนี่ที่มัน บาเรียสมบูรณ์แบบเจ็ดวิใช่ไหม ตอนนั้นผมยังไม่รู้จักคอมโบแบบบินดุไง เพิ่งกลับมาเล่น แล้วแบบย่อยไปแล้ว ผมมีตั้งสองตัว หมายถึงแบบเอาไปอัพหมดเลยอ่ะ ก็คือแบบ อืม เสียดายอ่ะ แต่ว่าตอนนั้นได้มูนหนึ่งตัว แล้วก็โคนี่สองตัวใช่ไหมครับ แต่ไม่ได้บอสมืดตอนที่มันเข้ามาใหม่ๆอ่ะ ก็เลยแบบ ไม่รู้ เพิ่งกลับมา เอาไปแบบอัพหมดเลย พออัพหมดเลยแล้วตอนนี้แบบรู้สึกเสียดายมาก แบบ โคนี่เจ็ดวิอ่ะ มาเรียสมบูรณ์แบบนั่นแหละ ผมก็เลยแบบต้องเลือก เลือกนิดนึง โอเค ชิโร่ฟุคุ อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ โอเค ปลดล็อกแล้ว เอาหาแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยว เอาเลยแล้วเลยแล้ว โอเค เพื่อน ลาก่อน ไว้เจอกัน โอ้ ได้ ได้เปอร์เซ็นต์น้อยจัง โอเค ตั้งแต่เราต้องเอาตัวที่แบบ ตอนแรกว่าจะทำแบบแม็กเอาไว้เพื่อทำเอาเพชร เอาเพชรการแม็กครั้งแรก แต่แบบก็นั่นแหละ เสียสละไม่เป็นไรนะครับ ถ้าไม่มีการเสียสละชัยชนะไม่เกิดนะครับ ไปเลยบอสเพื่อน อืม โอเค โหนี่ก็จะทำเป็นร้อยนะครับ พีร้อย ไทเกอร์ไปเพื่อน โอเค ร้อยเจ็ดสิบแปดแล้ว ไทเกอร์ไปอีกเพื่อน ไปเซลลี่ แมวกวัก อันนี้ อ๋อ โอเค ไปเลย สมชายไปเพื่อน มูน นี่เราเก็บไว้ก่อนนะครับ ไม้ไปเพื่อนไม้ โทที อืม <laughs> เลือกยากอยู่นะทุกคน บางตัวผมจะเก็บไปทำแบบ แม็กไง โอเค ฮันนี่ หรือไม่ก็ พีร้อยอะครับ เอาไงดี <laughs> อยากทำแม็กก็อยากทำ พีร้อยก็อยากทำ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยแบบ อันนั้นค่อยๆเก็บใหม่มั้ง ร้อยแปดสิบพอดี โอเค เย้ ในที่สุดหลังจากที่เลือกมานานนะครับ ได้ ได้ตันแล้ว ร้อยแปดสิบแล้ว นี่ บอสสามตัวตันหนึ่งตัวนะครับ แต่เกียร์เรายังไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เดี๋ยวเปิดกล่องก่อน เผื่อได้ ปึ้ง โอ้โห เผื่อได้แบบรางวัลพิเศษกับคนอื่นเขาบ้างนะครับ อย่างคนอื่นเขาบ้างอยากได้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวอัพ อัพเป็น ใส่กบไปเก้าตัวเลยนะครับ อย่างที่บอกเผื่อทำ พีร้อยในอนาคตเนาะ เพราะว่าเราได้มาตั้งสามตัว สามตัวก็ พีร้อยพอดี โอเค ปึ้ง โอเค โอ้ วัตถุดิบไม่พอ ไม่พอขึ้นร่างไฮเปอร์ แล้วขออนุญาตไปฟาร์ม อ่า stage ก่อนนะครับผม โอเคครับ แล้วหลังจากที่เราไปฟาร์ม stage เอาจุติมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปทำการอัพบอสมืดเลยนะครับ ขึ้นเป็นร่าง hyper อีกหนึ่งตัวนะ ปึ๊บ โอเค ทำการอัพเลยนะครับผม ปึ้ง โอเค แล้วก็เดี๋ยว ทำการอัพให้มันเป็นร้อยสี่สิบเนาะ เดี๋ยวหาตัวอัพก่อน จะมีหรือเปล่า เพิ่งอัพไออันนั้นไป เพิ่งอัพร้อยแปดสิบไปนะครับผม ต้องมีการเสียสละกันเกิดขึ้นอีกแล้ว อืม โอเค มีกบอยู่ ซึ่งไปฟาร์มมาก็ได้กบเนาะ กบแล้วหนึ่งแชมเปญ ตัวอะไรดีอ่ะ เลือกยากอยู่นะครับ เอ่อ มูนไปเพื่อน ไม้ไปไม้ โอ้ สองร้อยสี่สิบแล้วนะครับ โอเค เต็มแล้ว จะสลับเอาเป็นไม้มาแล้วกัน โอเค เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทำการเอาบอสมืดอีกตัวหนึ่งขึ้นมาเลยนะครับ โอเค แล้วบอสมืดเราก็จะเป็นสามตัวนะครับ โอเคทุกคนครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับ ขอให้โชคดีนะ ได้บอสนะครับ ขอบคุณครับ